พอแล้ว เอาออกมา หดยาวมาพี้ลูก หดยาวมาทางพี้ หดยาวมาทางพี้ ย่างมา เออ ย่าง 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 หดเนี่ยมันถืกถั่วแน่ติล่ะเว้ย เอา เออ เออ มันถืกถั่วแน่ เอา เบิดแล้ว เอาใหม่ ตักน้ำใหม่ลูก เอาฟ้าวเร็วๆ มันค่ำ อย่าเฮ็ดเล่น ไปหดต้นใหม่ไปเรื่อย อย่ามาหดต้นเก่าๆ หดไปอันหม่องใหม่ไปเรื่อย
ไปได้
เออ บ่แม่นหดแต่หม่องเก่าๆ มันสิแล้วจักเทื่อบ่ เก่งมาก เก่งจังเลย โอ้ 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 แล่น แล่น โอ้ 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 โอ้ย ฟ้าว เห็นยัง
เห็นแล้ว
ว้าย
เอาลูกใหญ่
จังเลย ไม่ใหญ่เลย
แม่
เอาไปสิ ไอ้ลูกใหญ่ก่อนเบิ่ง
ลูกใหญ่ใครวะ
คุณปู่บอกไปเก็บบักพริกสุก
เนี่ย เก็บบักพริกสุกนี่หวาน
คุณปู่บอกไปเก็บพริกสุก
เออ
มันไม่ได้
กินบ่นี่ กินหน่อยนึง
เพราะว่าไม่ได้กำจัดพวก